บางครั้ง ความทุกข์ที่เราหามาทั้งชีวิต มันเริ่มต้นจากการยอมเปิดประตูเล็กๆ ให้กับความเพลิดเพลินที่ชั่วคราว แล้วค่อยๆขยายเป็นห่วงโซ่ที่พันธนาการใจ จนเราลืมไปว่าแท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้นั้นอยู่ภายในตัวเราเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เสียงธรรมนำใจ คืนนี้ก่อนเข้านอน หลวงปู่จันทร์จะพาเรามาทำความเข้าใจคำว่า อบายมุข ที่คนโบราณถือว่าเป็นเหมือนทางเสื่อม หรือประตูที่พาใจเราไหลลงสู่ความทุกข์ หลวงปู่จันทร์มักเล่าเสมอว่า อบายมุขไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย บางทีมันอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันนี่เอง อยู่ที่ว่าเราจะรู้เท่าทันมันหรือเปล่า อบายมุขนั้นในพระพุทธศาสนาแสดงไว้ชัดเจนว่ามีหกประการ เช่นการดื่มน้ำเมา การเที่ยวกลางคืน การเที่ยวดูการละเล่น การพนัน การคบคนชั่วเป็นมิตร และความเกียจคร้านในการทำงาน แต่หลวงปู่จันทร์จะเล่าให้ฟังในแง่ของชีวิตจริง ที่ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่เป็นการเข้าใจแก่นว่าทำไมสิ่งเหล่านี้จึงทำให้ชีวิตถดถอย หลวงปู่เล่าว่าเมื่อครั้งยังเป็นเณรใหม่ ท่านเคยเห็นญาติโยมหลายคนที่ทำนาได้ผลผลิตดี มีทรัพย์สมบัติพอสมควร แต่เพียงไม่นานก็กลับกลายเป็นคนยากลำบาก ไม่ใช่เพราะดินฟ้าอากาศหรือภัยธรรมชาติ แต่เพราะความเพลิดเพลินที่ไม่รู้จักพอ ท่านจึงเตือนว่า ความเสื่อมมันไม่ได้เกิดจากภายนอกหรอก มันเริ่มจากใจที่หลงเพลินนี่เอง ให้เราลองพิจารณาเรื่องแรก คือการดื่มน้ำเมา หลวงปู่เคยยกตัวอย่างชาวบ้าน ที่ไปงานบุญแล้วดื่มจนเสียสติ พูดจาไม่เป็นตัวของตัวเอง เถียงกับเพื่อนฝูง กลับบ้านก็ทะเลาะกับครอบครัว หลวงปู่บอกว่า นี่แหละ คือประตูเสื่อมที่เปิดด้วยใจเพลินชั่วคราว แต่ทิ้งร่องรอยทุกข์ยาวนาน หลวงปู่มักพูดว่า ของมึนเมามันไม่ผิดหรอก ของมันอยู่ของมัน แต่ใจเราต่างหากที่หลงมัน เราไปให้ค่ามันจนมันครอบงำเรา คำพูดนี้ทำให้หลายคนฉุกคิด ว่าความจริงแล้วไม่ใช่สิ่งภายนอกที่น่ากลัว แต่คือใจที่ไม่รู้เท่าทัน การดื่มสักแก้วอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อไม่รู้ตัว ปล่อยให้มันกลายเป็นความเคยชิน ใจก็อ่อนแอ ถูกควบคุมโดยความอยาก หลวงปู่ยังเชื่อมโยงคำสอนกับการรู้ทันจิต ท่านว่าถ้าเรารู้ทันตอนที่ใจมันอยาก รู้ทันตอนที่มันผลักดันให้หยิบแก้วขึ้นมา เราก็ยังมีทางเลือกที่จะวางได้ แต่ถ้าไม่รู้ทัน ความอยากนั้นก็จะพาเราไหลไปเหมือนท่อนไม้ลอยตามน้ำ ท่านชี้ให้เห็นว่า อบายมุขจึงไม่ใช่เพียงเรื่องศีลธรรมในตำรา แต่เป็นเครื่องเตือนว่า ใจที่ไม่ฝึก ไม่รู้เท่าทัน ก็พร้อมจะไหลไปในทางเสื่อมได้เสมอ คืนนี้ผมอยากให้ผู้ฟังลองพิจารณาเบื้องต้นว่า มีสิ่งใดในชีวิตที่กำลังดึงเราเข้าใกล้อบายมุขหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหล้าหรือการพนันเสมอไป แต่อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่เราติดจนเสียการงาน หรือทำให้ใจขาดอิสระ หลวงปู่เคยกล่าวว่า การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าทิ้ง แต่แปลว่าเราไม่ยึด ให้ของอยู่กับของ ให้ใจอยู่กับใจ และเมื่อเราปล่อยได้ ใจก็เบา ไม่ถูกอบายมุขดึงให้ถอยหลังไปเรื่อยๆ หลวงปู่เล่าต่อว่า อบายมุขมันไม่ใช่เรื่องไกล มันเดินเข้ามาในชีวิตเราอย่างแยบยล ถ้าไม่รู้ทัน ก็เหมือนเปิดประตูเชิญโจรเข้ามาในบ้านเอง ข้อถัดมาที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนคือการเที่ยวกลางคืน หลวงปู่ย้ำว่าไม่ใช่ว่าการอยู่ดึกหรือออกไปข้างนอกตอนกลางคืนมันผิดทั้งหมด แต่เพราะธรรมชาติของกลางคืนเป็นช่วงที่ใจอ่อนแอ เงียบเหงา และมักถูกสิ่งยั่วยุครอบงำได้ง่าย ท่านเคยเห็นชาวบ้านที่เริ่มต้นเพียงการไปร่วมงานรื่นเริงบ่อยๆ แต่ไม่นานก็เสียสุขภาพ เสียเวลา และใจที่ควรจะสงบกลับเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน หลวงปู่เล่าว่า เมื่อครั้งท่านยังเป็นพระหนุ่ม เคยมีโยมคนหนึ่งมาขอคำปรึกษา เขาบอกว่า กลางวันทำงานหนัก กลางคืนเลยอยากไปเที่ยวบ้าง ตอนแรกก็แค่ผ่อนคลาย แต่ไม่นานก็เริ่มเสียการงาน ตื่นสาย ไม่รับผิดชอบหน้าที่ และในที่สุดครอบครัวก็เริ่มมีปัญหา หลวงปู่จันทร์จึงสอนว่า เราคิดว่าเที่ยวเพื่อคลายเครียด แต่จริงๆคือเราเติมเชื้อเพลิงให้ความฟุ้งซ่าน มันไม่ได้หายเหนื่อย แต่มันกลับเพิ่มภาระในใจให้มากขึ้น อบายมุขข้อที่สามคือการเที่ยวดูการละเล่น หลวงปู่บอกว่า ไม่ใช่ว่าการดูการแสดงมันผิด แต่หากใจมัวเมาไม่รู้เท่าทัน ก็กลายเป็นการเสพติดความบันเทิง ที่ทำให้เราลืมความจริงของชีวิต ท่านชี้ว่า บางคนไม่รู้จักประมาณ วันทั้งวันหมกมุ่นอยู่กับความบันเทิง จนละเลยหน้าที่และการพัฒนาตนเอง ท่านสอนว่า ความสนุกไม่ผิดหรอก แต่เมื่อใจติด มันก็เหมือนเอาโซ่มาพันตัวเองไว้ แล้วหลวงปู่ก็โยงกลับมาที่สติอีกเช่นเคย ท่านว่าถ้าเรารู้ทันว่าตอนนี้กำลังเพลิดเพลินกับเสียงเพลงหรือการแสดง ก็เป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แต่ถ้าไม่รู้ทัน มันก็จะกลืนเรา และใจเราก็จะไหลตามมันไปเรื่อยๆ ต่อมา อบายมุขข้อที่สี่ คือการพนัน อันนี้หลวงปู่พูดอย่างชัดเจนว่า เป็นทางเสื่อมที่เห็นผลเร็วที่สุด หลวงปู่เล่าว่า ท่านเคยเห็นโยมหลายคน เริ่มจากการพนันเล็กๆ เล่นสนุกกับเพื่อน แต่ไม่นานก็กลายเป็นหนี้สิน ครอบครัวแตกแยก หลวงปู่บอกว่า การพนันมันทำให้ใจเราหวังลาภโดยไม่ทำเหตุที่ถูกต้อง มันฝึกให้เราหวังรอคอยโชค มากกว่าฝึกให้เราสร้างเหตุด้วยความเพียร เมื่อใจชอบลัดทาง ก็จะอ่อนแอ ไม่อดทน ไม่ยืนอยู่บนความจริง และนี่คือสิ่งที่หลวงปู่เน้นว่าอบายมุขไม่ใช่เรื่องข้างนอก แต่มันคือสภาวะของใจที่ไม่รู้จักพอ ใจที่หวังง่ายๆ โดยไม่สร้างเหตุที่ถูกต้อง หลวงปู่ยังชี้ให้เห็นว่า การพนันเป็นการหลอกล่อที่โหดร้าย เพราะมันทำให้คนติดอยู่กับความหวังลมๆแล้งๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับคำสอนเรื่องอริยสัจสี่อย่างสิ้นเชิง เพราะอริยสัจสี่สอนให้เห็นทุกข์ตามจริง แต่การพนันสอนให้หลอกตัวเองว่า โชคจะทำให้ทุกอย่างได้มา
หลวงปู่จันทร์มักย้ำว่า มิตรแท้คือกระจกสะท้อนใจ เราคบใคร ใจก็มักจะปรับไปตามเขา หลวงปู่เล่าว่า คนหนึ่งตั้งใจจะเลิกเหล้า แต่ยังคบเพื่อนวงเดิมอยู่ทุกวัน สุดท้ายก็เลิกไม่ได้ นี่คืออำนาจของกัลยาณมิตร และอกัลยาณมิตร หลวงปู่พูดอยู่เสมอว่า ถ้าอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร ให้ดูว่าเราคบใคร เพราะมิตรคือสิ่งแวดล้อมของใจ หากอยู่ใกล้คนที่พาใจเสื่อม ใจก็จะค่อยๆลื่นลงไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าอยู่ใกล้ผู้ที่ชี้นำในทางธรรม ใจก็จะค่อยๆสว่างขึ้น หลวงปู่เล่าว่า ตอนท่านยังหนุ่ม ได้พบพระผู้ใหญ่ที่เป็นครูบาอาจารย์ คอยสั่งสอน ท่านก็เลยมีแรงใจ ไม่หันเหไปทางอบายมุขเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกัน นี่คือตัวอย่างจริงว่ากัลยาณมิตรมีค่ามากเพียงใด ส่วนอบายมุขข้อที่ หก คือความเกียจคร้านในการทำงาน นี่เป็นข้อที่ดูเบา แต่หลวงปู่เตือนว่า เกียจคร้านเหมือนสนิมที่กินเหล็กจากข้างใน มันไม่ส่งเสียงดัง แต่ทำลายเนื้อแท้ไปเรื่อยๆ ท่านเล่าว่า ชาวบ้านบางคนไม่ได้ติดเหล้า ไม่เล่นการพนัน ไม่เที่ยวกลางคืน แต่ปล่อยใจให้เคยชินกับการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่รับผิดชอบงาน จนชีวิตค่อยๆตกต่ำลง ทั้งที่มีโอกาสดี แต่ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ หลวงปู่สอนว่า ใจที่ไม่เพียร มันก็ไหลไปหาความเสื่อมเหมือนกัน ถึงจะไม่ได้เข้าอบายมุขข้ออื่น แต่ถ้าเกียจคร้าน ใจก็หมดกำลัง ไม่ต่างจากคนเดินลงเหวทีละก้าว ตรงนี้เอง ที่ท่านโยงเข้ากับหลักอริยสัจสี่ ท่านว่า ความเกียจคร้านก็คือเหตุแห่งทุกข์ เพราะมันทำให้ไม่สร้างเหตุปัจจัยของความเจริญ แต่หากเรามีสติรู้ตัว มีกำลังเพียร แม้ทำทีละเล็กน้อย ใจก็พาเราไปข้างหน้าได้ หลวงปู่ชี้ว่า การเพียรไม่ใช่การหักโหม แต่คือรู้ตัวและไม่ยอมแพ้ต่อความขี้เกียจในใจ ท่านบอกว่า เพียงเรายกใจขึ้นมาได้สักนิด ไม่ตามมันไป ใจเราก็เริ่มมีพลังแล้ว เมื่อรวมทั้งหมด อบายมุขทั้งหกข้อจึงไม่ใช่เพียงข้อห้าม แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า ใจที่เผลอ เพลิดเพลิน หรือไม่เพียร มันพร้อมจะพาเราไหลไปในทางเสื่อมเสมอ และตรงกันข้าม ถ้าเราฝึกสติ รู้ทันใจ ไม่ยึดติด ใจก็จะพาเราเดินออกจากทางเสื่อมได้ทุกเมื่อ หลวงปู่จันทร์เคยกล่าวไว้ว่า การฝึกจิตไม่ใช่เพื่อให้เป็นใครที่ยิ่งใหญ่ แต่เพื่อให้ใจเรารู้จักวาง รู้จักพอ และไม่ยอมให้สิ่งใดมาลากเราไปสู่ความทุกข์ และนี่คือแก่นแท้ของการรู้จักอบายมุข ว่าแท้ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเรารู้ทัน แต่จะน่ากลัวที่สุด ถ้าเราไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เรากำลังเดินเข้าไปหา คืนนี้ก่อนจะนอน ขอให้ผู้ฟังลองพิจารณาเบาๆว่า เราเผลอเปิดประตูอบายมุขข้อใดอยู่บ้าง ไม่ต้องโทษ ไม่ต้องตำหนิตัวเอง แค่รู้ทัน แล้วค่อยๆวางอย่างที่หลวงปู่สอนว่า รู้แล้ววางใจก็เบา ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเสียงธรรมนำใจในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณนอนหลับอย่างสงบ ด้วยใจที่วางเบา และเต็มไปด้วยปัญญา สวัสดีครับ